ป๊าดอีพ่อเอ้ย โอ้โห ป๊าด นี่คุณศรีภรรยาอยู่นี่เด้อนี่เด้อ ฮะ เจ้าสิได้กินบ่กับข้าวมื้อนี้กับหุงข้าวมื้อนี้นี่ฮะ ปะจิโต
การกะระยะต้อง
ป๊าด
แม่นด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ
โอ้ เฮียสาถ้าลงไปอีกหน่อยเดียวเซ็ตเลยเฮียสานั่น
โดนแน่ๆเลย
อาบโคลนเลยค่ะป๊าดพุ่น พุ่น โอ้โหทางพุ่นเขากันนำเลยค่ะเฮ็ดทางแล้ว ทีมงานหกล้อก็จะได้วิ่งดินนะคะเนาะโอ้ ลืมสวัสดี FC โอ้ยสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะนี่หัวหน้าไปแล้วไปแล้ว จวดจวดจวดไปแล้วไปแล้ว ช่วยน้องทำทางเสร็จแล้วนะช่วยน้องทำทางเสร็จแล้วหัวหน้าก็มาประจำการที่เดิมนี่ที่เมื่อวานที่ขุดค้างเอาไว้เนาะ ก็มาจัดต่อ เพราะว่ามันจะได้ มีรู้ขอบรู้เขตมันให้ทั่วน่ะ หัวหน้าจร๊ยเอ้ยหัวหน้าจร๊ย เจ้าอย่าเวียงมาหนีก็พ่อเดี๋ยวเปลี่ยนรถ <laughs> เฮ้ย มาแกล้งกันยังไดหนอ วันนี้เจ๊พึ่งขนเสบียงของเจ๊พึ่งมานะคะ นี่ขึ้นรถมาแล้ว วันนี้เราจะกินต้มขาหมูกันกินต้มขาหมูกับเจ๊พึ่งนะคะทุกคนนะคะนี่ใครผ่านไปผ่านมาแวะมากิน ข้าวขาหมูโอ้ยต้มขาหมูเดี๋ยวหนูต้มยำขาหมูให้กิน เพราะตื้อก่อเตือนบันจ้าเตือนบันจ้า บ้านตะล่อมตุจ้า เป็นยังไงคะ FC ค่ะเจ๊พึ่งเสิร์ฟคลิป ไป2คลิปแล้วนี่ถ้าติดตามเจ๊พึ่งไว้นะไม่มีการดองคลิปแน่นอนค่ะทุกคนค่ะทุกคนจะได้แบบ แทบจะบอกว่า real time เลยก็ได้ เจ๊พึ่งชอบที่จะเสิร์ฟคลิปเด็ดๆมันๆฮาๆให้ FC ของเจ๊พึ่งนะ เจ๊พึ่งจะได้แบบได้อรรถรสใช่ไหมล่ะในเมื่อลงวันนี้แบบนี้จัดเลยค่ะเจ๊พึ่งชอบแบบนี้แหละค่ะ อินเทอร์เน็ตเร็วแรงไม่ว่า ขอให้ได้แต่ ได้ลงคลิปรัวๆให้ FC ได้ชมเนาะเป็นยังไงคะทุกคนคะมีความสุขไปไหม <laughs> มีความสุขไหม นี่เสิร์ฟไปแล้วนะคะ2คลิปจ้ายั่วๆก่อนนะคะช่วงยั่วๆก่อนนะคะ โอ้โห ทำไมคะ โอ้หัวหน้าบอกว่าจะแปรดหรือจะปาด แหม จัดซะระเบิดไอ เออ
สวิง
พี่ชายวิ่งจน
สองรอบ
เนี่ยจนลืมเจ็บขาไปเลย
ถ้าดูแบบแน่นๆครับก็วนไปอีกรอบหนึ่ง
พี่ชายวิ่งจนลืมเจ็บขาแล้วว่ะอุ้
โอ้
ย
ยแบบแน่นนะ
เอาไปลงโคลนตรงไหน
โอ๊ย
ไม่น่าเจอหรอก
ดู เหมือนอยู่ในกระนั่นต้องหมวกน้องเอ็ก
เธอดู
ต้องหมวกกันน็อกน่ะ
ตู้เชียงมวยเลย
นี่ เที่ยงที่เราจะพอมาเที่ยงที่หน่อยจะยมแล้ว
นี่ต้องหมวกกันน็อกตรงในครุหลังเฮียสาเอาให้นะแก้วอยู่ตรงใต้หมวกกันน็อกกันเนี่ย
โอ้กันนอกไข่
หมวกกันน็อกเอ็ก
โอ้มีตรกลางเลย
เนี่ยหัวหน้าว่ามีแต่รถแรงๆลงไปเลย <laughs> มีการตกล้อให้เขาลงรีบลงดูเถอะ ปาด
มันห้องสูงกันมา ไป
ก็ดินที่พี่ชายเอาไปอันนี้ไว้อะเอาไม่ได้เหรอดินแข็งๆอันนั้นไม่ได้ อ๋อด้านล่างมันเปียก
กลาง
เอา รถแรงๆหัวหน้าบอกว่าผ่าน โอ้โห วันนี้เขาก็คงจะพากันลั่นกันทั้งสระแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะเนาะรอติดตามนะเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะเสิร์ฟคลิปแบบรัวๆให้ทุกคนเลย
ใจหน่อย
กดติดตามเจ๊ผึ้งไว้นะคะกดติดตามเจ๊ผึ้งไว้คุณจะไม่พลาดเลยค่ะคุณจะโหดมันฮาสไตล์ไหนคุณจะได้รับชมหมด ทุกอรรถรสเลยค่ะทุกคนอุ้ยสะใจใช่ไหมเอาแบบสะใจ FC ไปเลยเนาะ FC ขอมาจัดให้แต่ไลฟ์สดนะอาจจะไลฟ์สดไม่ได้นะคะเพราะว่า แบตเจ๊ผึ้งมันไม่ค่อย มันแค่ 4,000มันไม่ใหญ่อะแบตมันไม่ค่อยใหญ่นะแต่มี power bank อยู่แต่ก็เลยไม่ค่อยอยากชาร์จด้วยแล้วก็ไลฟ์สดด้วยทุกคนดูเป็นคลิปไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าที่นี่มันไม่มีที่ชาร์จ จะขอบ้านยายชาร์จก็เกรงใจเขาเนาะ เราก็ชมคลิปแล้วกันเอาเป็นว่าแบบชมแบบรัวๆแล้วกันเนาะนี่เจ๊ผึ้งก็จะพยายาม เสิร์ฟให้ทันอกทันใจ FC ของเจ๊ผึ้งไปเลยจ้า ส่วนหัวหน้าจร๊ยหลังจากทำทางมาช่วยน้องมาแล้วนี่อยู่นี่จ้ะ มาอยู่นี่โอ้โหเตะท่าอยู่สลอเชียวนะทุกคน นี่ ความหล่อนี้ที่ไม่ปราณีใครจริงๆ โอ้โหทุกคนค่ะน้องต้อมจัดคันแรกจ้า ต้อมหมอความ อ๋อหัวหน้าบอกว่าใส่สัก3ปุ้งกีก่อน ทดสอบทางว่างั้นโอ้โหทุกคนค่ะต้อมหมอความจัดไปคันแรก จะแปรนขนาดไหนรอติดตามนะคะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นทุกคนค่ะ โอ้โห เอาไงว่าไปอาจารย์ชายไปบอกตำแหน่งที่เทแล้วนะคะนู่นอาจารย์ชายเดินอยู่บนนู้นค่ะ ย้ำ โอ้โห เอ้ยไอ้ยา <laughs> ไม่ธรรมดานะต้อมหมอความนี่ท่อลั่นด้วยนะ ชอบความแปรดมากเลยอะทุกคนเนาะ <laughs> โอ๊ย อ่ะช่วงนี้เขากำลังคุยกัน จะเอายังไงหรือเปล่า <laughs> เราก็อยู่สักไกลเหลือเกินเพราะว่าเจ๊ผึ้งจะต้องรีบทำกับข้าวแล้วนะคะเพราะว่า4 โมงแล้ว4 โมงแล้วเดี๋ยวหุงข้าวทำกับข้าวไม่ทัน ไอ้ กับข้าวก็จะทำไอ้คลิปก็จะถ่ายโอ้ย FC จ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเนาะไม่เบื่อนะไม่เบื่อกันนะ โอ้เขาย่ำหลายๆร่องเออน่า เออ จัดหลายๆรอยหน่อย อึดอึดอึดโอ้ แต่รถต้อมมาแรง แรงเท่าๆกันกับรถน้องตาลเลยละมั้งของตาลก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยพี่น้องเขาคู่นี้ น้องต้อมน้องตาลเอายังไง อีกรอบหนึ่งเหรอ อีกสักรอบเหรอจ๊ะ โอ้ย สักรอบก็รอบไป หัวหน้าเดินไปแล้วค่ะทุกคนนู่น ดุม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 ไปนู่นแล้ว หัวหน้าจะไปว่ายังไงเนาะทีนี้ อ้าวพอลองก็ลองหรือยัง <laughs> เจ๊เพิ่งรอติดตามชมอยู่นะ ไปละหัวหน้าไปแล้วคอยดูจะไปชี้โบชี้เบ้อะไรเขาหรือเปล่านะ อ่ะ ดูสิ <laughs> แขนขาสั่นๆพี่น้องเอ้ยพ่อนะ โอ้ย ไปเป็นกำลังใจให้เต้าหมอหัวหน้า อ้าว ต้อมลงมา แล้วใครขับแทน ติดเครื่องแล้วจ้า เริ่มเดินเครื่องแล้วจ้า คอยดูนะจ๊ะ เที่ยวแรก จะยังไง ต้องผ่านนะคะ ต้องผ่านนะ ขอให้ผ่านนะ เนาะ จะได้รีบวิ่งรีบถอย <laughs> เราอยากได้ยินเสียงลั่นๆ น่ะ เออ เอากองตรงนั้นแหละก่อน เออ จัดกองนั้นแหละก่อน ใส่สักสามบุ้งกี่ก่อนมั้ง <laughs> อ่ะ หนึ่ง สอง สองไม่เต็ม <laughs> เอ้ย สามแล้ว สามแล้ว สี่ เอา พอแล้วมั้ง ไป หัวหน้าส่งซิกแล้วค่ะ สบาย เที่ยวแรกผ่านไป แก้ว สุดจัดค่ะทุกคนคะ โอเคอยู่ โอเคอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่แหละสำหรับการเริ่มต้นเนาะ มันอาจจะทุลักทุเลบ้าง แต่มันต้องผ่านไปให้ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ผึ้งและด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะเสิร์ฟคลิปแบบรัวๆ ฝาก FC เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย ท่านจะไม่พลาดช็อตเด็ดๆ มันๆ นะคะ สวัสดีค่ะ